โอ้โช้คอะไรแดงจึงคืงเลย นะโช้ค Profender ครับอันนี้อันนี้คือ Profender นะครับเป็นตัว อะไรนะ mono เนาะ เป็น monotube แล้วก็สปริงใหม่ครับมาไปใส่เลยเรียบร้อยครับ นี่ อ่า อันนี้คือยาง อะไรนะ ยาง ยางหัวโช้คบนนะครับซึ่งมาพร้อมกับ Profender ครับอ่ะดูตัวนั้นเด้อ จับดูตัวนั้น นะครับอ่ะมาดูรถครับว่ารถอะไรเอ่ยที่ใส่ครับอ่ะ มาดูกันเลยครับอันนี้นี่ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เนี่ย
เออเนี่ย
รู้จักกันมาสิบปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนก็ตามมาอยู่แล้ว
นะครับ นี่นี่ข้างหน้าประกอบเสร็จแล้วเหลือแต่จะมาใส่รถ
อ่า
โอ้โหนี่ครับ
อ่า
เมื่อวานก็ใส่ไปคันนึงไม่ได้ไลฟ์สดเลย
อ่า
พอดี โทรศัพท์แบตมันหมด
แล้วแล้วต้องให้เสร็จก่อนบ่ายสามโมงนะ
โวยทาน
ผ่าน
ช่างใหญ่ลงด้วยเนี่ยช่างใหญ่มาช่วยกัน
เออเรายังใหญ่
นะครับ อ่านี่ก็มีเปลี่ยนสปริงใหม่ชุดหนึ่ง
อ่า
สปริงทำหน้าที่ ยืดหยุ่น
ใช่
ในการขึ้นลง
อ่า
นะครับ โช้คทำหน้าที่ดูดซับความหนึบ
ดูดกันดึง
ความ เนิ่มใช่ บางคนบอกว่า ทำไมต้องเปลี่ยนสปริง ถ้าเราเปลี่ยนไปคือมันได้ความนิ่ม
ใช่ใช่
ทำไมต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คมันได้ความหนึบ ยิ่งเร็วยิ่งเกาะถนน ขับขับร้อยสิบร้อยยี่ยังไงวิ่งแปดสิบเนี่ย
แล้วดอกยางก็ไม่เสียใช่ไหมเปลี่ยนอย่างนี้แล้วอ่ะ
ถูกต้องครับดอกยางก็ไม่เสียด้วยครับเพราะว่ามันเป็นยางดอก เอ ที ตัวนี้ นะครับเป็น เอ ที สามถือว่าดอกไม่ใหญ่
ก็ก็พอเชื่อช่างจันทร์เนี่ยบางครั้งก็ไม่มามาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับ พอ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 ไม่แรงจะลอยแล้ว ถ้ามันใส่ยากเดี๋ยวเราก็ ยังไม่ต้องใส่ลงไม่แรงก่อนแล้วก็มุดใส่ใต้ท้องก็ได้ เวลาขึ้นเป็นแรงรถจะหงายเงือบมันจะปีนท้องตกห้อย อ่าเราต้องดูถึงความปลอดภัย ไม่ต้องไม่ต้องใส่หรอกทำข้างหน้าก่อนเลย อ่าเวลาเราขึ้นเป็นแรงขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันก็จะหล่นโค้มลงไป อันตราย
เป็นเรื่องอีก
อ่า อ่ามันก็เป็นเรื่องอ่ะรถคันนี้ก็กลายเป็นรถช่างจันทันทีเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวป๋าก็ได้ป้ายแดงเมียตัวใหม่ละ
เออเออ รถไม่ใช่รถผมรถลูกสาว
อ่านั่นแหละครับ เพราะว่าการทำงานเราต้อง มองถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่
อย่ามองถึงความรวดเร็ว
อ่า
การทำงานเร็ว ยิ่งเร็วยิ่งช้า ช้าเลยไหม
แล้ว
รีบทำรีบเสร็จแต่บังเอิญลืมขันน็อตล้อ
แล้ว รายละเอียดก็ไม่มี
วิ่งไปล้อมันหลุดไปจอดเสียกลางทางอีกหนักกว่าเดิม อ่าเขาเรียกว่าการทำเร็วแล้วได้ช้าแต่การทำช้าแล้วได้พาเล่มงาม
เราเมื่อกี้บอกเขาแล้วบอกว่ายกนิ้วเขาไม่รู้ไงต้องมาบอกที่หลังไงต้องมาทำใหม่ไง
ครับนี่นี่นี่สปริงเก่า
ถ้าบอกที่แรกก็จบแล้วใช่ไหม
ครับนี่สปริงเก่า
น่าจะเป็นเก่า
ครับ
รับเทิร์นไหมเนี่ย
แล้วสปริงเก่าสังเกตไหม ข้างบนข้างล่าง
อ่า
เห็นไหมนะมันจะมีถี่คีห่าง เวลาใส่รถ รู้ไหมว่าใส่ยังไง เออนี่แหละหลายคนไม่มีความรู้
ก็ไม่รู้เลยช่างเนาะ
เอออยากรู้ เอฟ ซี ที่ดูอยู่คอมเมนต์มา
เออใครอยากรู้
ใครใครตอบถูกเดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้
เออ
ว่าเวลาใส่รถนะ อ่ะใส่แบบนี้ หรือว่าหรือว่าใส่แบบนี้อ่าเอาเอาละ เป็นข้อคิดแล้วทีนี้ เออเป็นข้อคิดแล้ว หลายคนไม่รู้
ใช่ใช่
นะครับหลายคนไม่รู้นะครับ มาวันนี้มารู้ด้วยกันครับอ่ะต่อมาครับ ทีบน หรือทีล่างครับ
นั่งเออเอาเออ
อ่าทีล่างห่างบนหรือที
ได้
ทีบนห่างล่างอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีความรู้ใส่มั่วๆไม่ได้ครับ การทรงตัวการใช้งานจะไม่ดีโอ้โหนั่นนะ เอฟ ซี ไม่ใช่น้ำมันเครื่อง รถสิบล้อมาเลย น้ำมันเครื่องลงมาค่อนข้างจะเยอะ นะมาดูวันนี้ป๋าผมพามาเดินชม คันนี้รถคันแดงโน้น เปลี่ยนยกชุด คันนี้ก็เอฟ
เนี่ย
ซี เก่า
อ่า
หลงทางมาบอกว่าช่างตอนนี้ผมถึงร้านแล้วช่างจันอยู่ไหนอ่ะแล้วทำไมร้านไม่เห็นมีแม็กมียางเลย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกใช่ไหม <laughs> เหรอ
อ๋อร้านเก่า
อืม
ร้านเก่าที่ธรรมศาสตร์คันนี้มาจากนู่นเลย เนี่ยมาผู้หญิงสองคนในลูกค้าเก่าน่ารักมาก
โอ้
ไม่เคยเปลี่ยนใจไปที่ไหนมาที่นี่ที่เดียว
ก็เหมือนผมนี่แหละ
ครับแล้วก็นี่ก็สุดยอด
เหมือนผมนี่แหละไม่ไปไหนไม่ไปไหนก็มานี่อย่างเดียว
แล้วก็มาดูคันนี้
เออ
คันนี้ก็เทียดีนะครับ
อันนี้โหลดครับรถเตี้ยไหมอ่ะ อันนี้โหลดอ่ะ
นี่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 ครับเปลี่ยนยางสิครับนี่ นี่
อ๋อเป็นยาง
เป็นยาง Bridgestone เลยครับนี่ Bridgestone นี่ Bridgestone นี่ปกติมันสองหมื่นห้านะเราคิดแค่ราคานี้เองนี่
อ่า
พอมันมีเยอะ
อ่าถูกไม่ถูกคิดเอาเองใช่ไหมอ่า
นะครับ ถูกมาก แล้วแม็ก ที อาร์ ดี ตัวนี้ก็เป็นแม็กแท้จากโรงงาน อ่ารถเดิมๆทุกอย่างเดิม ก็เดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนยางเสร็จรอบหน้าก็จะมาใส่โช้คแล้ว
นี่ขอเท่าไหร่
อ่ะยี่สิบครับอ่ะมาดูตัวนี้
ยี่สิบ
นี่มาดูคันนี้ เห็นไหมคันนี้ก็รีโวครับนี่ นี่รีโวนี่ทำอะไรบ้างเราจะมีใบจ็อบ
นี่อะไรไปจ๊อบอ่ะ
นี่ครับนี่ ใส่แม็กใส่ยางเห็นไหมครับ
ยาง อ๋อเป็นแบบยาง
สองสี่ห้าสองเจ็ดห้า ครับ เกียร์จานเบรกหน้าตั้งศูนย์
อ๋อเจจานด้วย
นี่มาดูนี่ครับเราทำเสร็จหมดแล้วนี่ เห็นไหมเงาวิ่งเลย
เออใช่
ทำตอนไหนอ่ะเสร็จตอนไหนอ่ะ
เออ
เออนั่นน่ะสิ
ใช่
ว่ามาที่นี่สุดยอดทีมงานเราครบ ทำงานเป็นทุกคน
ใช่
แล้วก็มีช่างใหญ่อยู่ห้าคน ช่างที่มีฝีมือแล้วก็คนที่มีฝีมือรองลงมาก็ประมาณห้าคน นะครับแล้วก็ช่างยางก็ระดับฝีมือประมาณ
ใช่
ห้าคนเยอะ
ครบครบทุกทุกที่
ครบเลย
ทุกทุกทุกไหนก็ได้หมด
มีเอฟ ซี ตอบว่าถี่ล่าง
เออ
ไอคนนี้ยุทธนาบอกว่าถี่บนอ้าวใครตอบถูกเนาะ
เอา เออทีล่างไงถูก
อันนี้อันนี้ตอบว่าถี่ล่าง อันนี้นโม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 บอกว่าถี่บน
ผิดไป
อ้าวใครตอบถูกเอา
เออ
ใครตอบถูกเอาไปเลยนี่รางวัล เอาอะไรดีเป็นรางวัลดีไปไปรางวัลปะ เดี๋ยวตามมารางวัลเร็วเอารางวัลมารางวัลก่อน
ขี่ขี่ล่างเดี๋ยวแล้วขี่บนได้ไง
นี่เลย อันนี้เป็นน้ำยาขัดล้อครับเนี่ย อ่ะ
นะ
สำหรับคนที่ตอบถูก
อันนั้นน่ะเอ้าเฮ้ย
อ้าว ยังไม่ได้เฉลยเลยว่าถี่บนหรือถี่ล่าง
ขี่
มีคนหนึ่งบอกว่าตอบถี่บน
ขี่ ขี่ล่างดิขี่ล่าง
อีกคนหนึ่งตอบว่าถี่ล่าง
ขี่ล่าง
ผมยังไม่เฉลย
เออขี่ล่างเพราะว่าขี่ล่าง
เอาเอาเก็บไว้ก่อนถ้าใครตอบถูกก็ให้คนนั้นไป
อ่ะเก็บไปก่อนเก็บไป อ่าอ่าโอเค
<laughs> มันต้องมีสักคนละถูก
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่นี่
คนมาต่อขี่บนมันใช่ไปเหรอมันไม่ใช่
นี่ โอเคนี่เรียบร้อยครับเหลือประกอบครับ อ่านี่ MU-X นะ MU-X นี่แหละ เอฟ ซี เข้ามาที่นี่มาแล้วเป็นกันเองแบบว่า
เออ
ดูแลถึง ถึงที่เลย อันนั้นก็เปลี่ยนยางกันไหมนะ อ่าแล้วก็ใส่ยางใส่อะไรให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกร้านที่ไหนมา
แล้ว
มาแนะนำมาที่นี่หมด
แล้วอย่างรถรถคันนี้ที่มาส่งยางเมื่อกี้ คือในกรณีที่แบบว่าในร้านเราไม่มีสต็อกสมมติว่า อ่ายกตัวอย่างโช้คตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่
ในร้านผมมีอยู่ทั้งหมดแปดต้น
อืม
ตอนเช้าใส่คันนี้สี่ต้น ตอนบ่ายใส่ไปสี่ต้น
เออ
แล้วตอนเย็น เอฟ ซี มาจะเอาโช้คอีกสี่ต้นไม่มีเราก็โทรหาพวกฮัลโหลพวก
เฮ้ยส่งหน่อย
เอามาส่งให้หน่อย
อ่า
จบนะเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สื่อสารมันไว
สื่อสารไวเขาก็ส่งแท็กซี่ส่งรถแก๊ป
เออมันไวไงก็ไว ใช่ใช่
คือบางคนบอกว่ากลัวมาแล้วไม่มีของให้สำหรับช่างจันไม่ยาก
ไม่ต้องกลัว
เรามีพวก
เออ
นกมีขนคนมีพวก
ใช่ใช่ใช่
อ่าเรามีเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน
ที่ร้านหมดกันเดี๋ยวกิ้งเดียวก็มาแล้ว
ใช่บางทีร้านอื่นเขาไม่มีของเขาก็โทรมาพี่จันขอยืมหน่อย
ไม่ยาก อ่า
เออเราก็ให้เขาไป
ใช่
เราช่วยกัน ถ้าเราทำงานไม่ช่วยกันนะเหนื่อย
น้ำมึงเรือสุขุมบาทเนาะ
จริงครับจริง
เพราะว่า
นี่เห็นไหมครับโอ้สวยเลยทีนี้ขับแล้วบอกเลยว่า ถูกใจเนืบเลย
นึบเลยใช่ไหม นึบเลยนะ
แล้วเข้าโค้งดีเกาะถนนดีเน้นเรื่องความปลอดภัย
ใจผมมา ใจผมมานะช่างจันผมกะจะเอาอย่างไงหนึ่งเก้าห้าร้อยนะที่ว่าแต่อย่างนั้น
อ๋อเพิ่มเพิ่มตังค์หน่อยเดียว
ก็ไม่น้อยก็เยอะ
<laughs>
แต่ แต่แต่ความดีใจนั่นของลูกสาวก็ไม่เป็นไรแล้วอ่ะไม่มีปัญหา
สุดยอดสุดยอด สุดยอด ครับแต่เงี้ยจบนะครับ
อะไรก็ช่าง
หลายคน หลายคนอยากได้แบบนี้แหละแต่เขาไม่รู้ว่าใส่แล้วมันดียังไงเดี๋ยวจะพาไปลองขับ แล้วก็ถ้า
มันจะหนึบไม่หนึบจะรู้ใช่ไหม
แล้วก็ถ้าอย่างนี้อย่างนี้มาดูนี้ มาดูนี้ ดูดิครับ โน่นโน่นโน่นคันโน้น โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ป่ะพาไปดู อ่าเดี๋ยวพาไปดู
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหรอ
บาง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 ทีเนาะบางคนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์มาช่าง ผมอยากจะได้โช้ค พร้อมสปริงเลย
อ่าอ่า
แต่ผมกลัวใส่ไปแล้วมันไม่ไม่หนึบมันไม่นิ่มผมกลัวใส่ไปแล้วไม่ถูกใจ
โอ้ป้ายแดงเหรอ
อย่าเพิ่งซื้อ
ของช่างจันนั่นน่ะ
เอารถผมไปลองขับดูก่อนเห็นรถเราเองใช่ครับ
ของช่างจันใช่ไหม
รถที่ร้านเรานี่เปลี่ยนโช้คแล้ว เปลี่ยนโช้คแล้วเปลี่ยนสปริงแล้ว แล้วขับแล้วนิ่มมากตัวนี้ แล้วมีฝากระโปรงด้วยนะ
อ๋อ ฮะ
มาดูนี่ฝากระโปรงด้วย เห็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่
ฝากระโปรง เค เอ็ม เนี่ย
ทำเป็นวัยรุ่นเลยเนาะ
นี่นี่นี่
ไปช่างกันยังวัยรุ่นอยู่เนาะธรรมดา
นี่นี่เห็นไหมในฝากระโปรง
เออ
แหมฝากระโปรงเบา ระบายความร้อนดี
ใช่ใช่
เน้นระบายความร้อนนี่ฝากระโปรงก็ก็เปลี่ยนใหม่โช้คก็เปลี่ยนใหม่นี่ครับสปริงใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย
ที่ยังเดินใช่ไหมของอาจารย์เดินใช่ไหม
สปริงเปลี่ยนสปริงเปลี่ยน
อ๋อ
นี่เห็นไหมครับ
อืมอืม
แหมสปริงเปลี่ยนเบ้าโช้คเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอยากรู้มันนิ่มไม่นิ่มลองขับเลยเนี่ย
เออเออ เราต้องให้ลูกสาวด้วยครับ
เออ
เขาคนเขาจะใครอยากได้ก็ว่า
ครับ ใครที่ยังไม่กล้าตัดสินใจในการซื้อกลัวซื้อไปแล้วกลัวใส่ไปแล้วมันไม่ดี
อ่า
ลองขับก่อนน้ำมันผมเติมไม่เต็มถังแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ต้องกลัว
ครับเพราะรถหลายคันนี้ก็รถช่างจัน
ซื้อ ซื้อมาจอด
คันนี้ก็รถช่างจัน
เออซื้อมาจอด
คันนี้ก็รถช่างจันคันนี้ก็รถช่างจัน แล้วก็รถกระบะอีกสองคันนู่น
ถ้าอย่างรุ่นใน แล้วก็นายนี่ประมาณเท่าไหร่คัน
ตอนนี้ดาวนายราคาไม่ถึงแสนครับ
นะ
เจ็ดแปดหมื่นเลย
จะเป็นมือใช่ไหม
ครับ
ว่าซื้อไปไว้ที่สวนสัก
นี่ดูบรรยากาศหน้าร้านหน้าร้านเนี่ยนรอเปลี่ยนยางกี่คันนะนี่ก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ใหม่จะแจ๋วนี่ใช่ไหม
แจกคนนี้เยอะ
ที่ใหม่แจ๋ว
ครับสวัสดีครับผม